ฝนตกหนักเลยพี่น้องเด้ออยู่กรุงเทพเด้อเขตพระรามสองพี่น้องเอ้ยขับป้อมบางพี่น้องก็ได้เอาถุงมาสุก ถึงอายฝนมาได้เป็นหวัดพี่น้อง ว่าบ่าวทองดอสิได้จักบาท สิได้พ่อเศร้าบาทบ่พี่น้องมามาเบิ่งกัน สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู้ผู้สุคน มาพบกับบ่าวทองพากินพาเที่ยวพี่น้อง ซึ่งคลิปนี้บ่าวทองก็สิออกกำลังกายอยู่บริเวณโรงงานพี่น้อง บริเวณโรงงานพี่น้อง บ่าวทองก็สิซ้อมพื้น ล้อตะกร้อเล่นพี่น้อง พี่น้องอะ เบิ่งบ่าวทองตั้งกล้องเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับพี่น้องป้องไป อีกเทื่อนึง บ่าวทองสิพามาดอตะกร้อเล่นเด้อพี่น้องเนาะ ว่าบ่าวทองดอสิได้จักบาท สิได้พ่อเศร้าบาทบ่พี่น้องมามาเบิ่งกัน โอ้หนึ่งเอาไหม สอง สาม สี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่ ห้า หก เจ็ด สิบแปดสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเอ็ด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดโอ้ เก้า หกสิบ สอง สาม ห้า ได้หกสิบหกบาทพี่น้อง เอาใส่เอา เอาใส่เด้อ โอ้ยเมื่อย ทางด้านที่ออกเตะตะกร้อไปเตะเคือพี่น้องเลย ยี่สิบกว่าปี พวกนี้มาดอพื้นพี่น้อง โอ้เมื่อย พอละเอาไว้เถอะก่อนนะพี่น้องเด้อ เอา นี่ละบริเวณโรงงานบ่าวทองทำงานพี่น้องเลย เขากลับบ้านเบิร์ดพี่น้องเลยบ่าวทองเฝ้าโรงงานให้เขาพี่น้องเลย ฝนจะตกแล้วพี่น้องเด้อ ป้าปิดยานเถอะวะ ฝนจะตกแล้วพี่น้องเลย เบิ่งฝนจะตกพี่น้อง เขาปิดตะยานนะพี่น้องเอ้ย ฟ้ามืดมาเลยวะ โอ้ โอ้ย นี่ใหญ่พี่น้อง เขามาไก่เด้อพี่น้องเด้อ อยู่ใกล้แล้วพี่น้องเอ้ยบ่ไกลละพุ่น ฟ้าแม่ฟ้าเหลื่อมเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ฝนก็สิตกเพราะฝน อ่า เมืองเด้น่ะมืดมาเบิดเลยวะ มืดคักมืดแน่พี่น้องเอ้ย ทางบ้านเฮาฝนตกบ่พี่น้องเอ้ยกรุงเทพฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เป็นวันที่สิบเอ็ดพี่น้อง ตรงกับวันอาทิตย์ พี่น้อง กรุงเทพฝนตกหนักเลยพี่น้องเอ้ย ทางอีสานเขาตกบ่พี่น้องเอ้ย โอ้ย อ่า พี่น้องเอ้ย ตกคักตกแน่วะ เป็นใจดะครับพี่น้องเป็นใจไดดะ โอ้ยฟ้าเหลื่อมเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยบ่าวทองกับย่านเหมือนกันนะพี่น้องเอ้ย ไป พี่น้องหลังจากบ่าวทองล้อตะกร้อเสร็จฝนตกฝนก็เลยตกพี่น้องเลยตกแห้งเลยพี่น้องเลย โอ้โห เครื่องอุปกรณ์ บ่าวทอง ตกเลยพี่น้องเลย โอ้ยกรุงเทพฝนตกหนักเด้อพี่น้องเด้อ ทางอีสานเขาตกบ่พี่น้องเอ้ย ฝั่งพระรามสองตกหนักเลยพี่น้องเอ้ย พระรามสอง ฝนตกหนักพี่น้องเอ้ยในตอนนี้
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีฝนตกหนักพี่น้องเอ้ยอยู่กรุงเทพมหานครอยู่เขตพระรามสองเด้อพี่น้องเด้อ ฝนตกหนักเลยพี่น้องเอ้ย อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งดอกว่า เพราะว่าพี่น้องกลับบ้านกันเบิดกลับสงกรานต์แต่บ่าวทองอยู่ อยู่กรุงเทพพี่น้องเด้ออัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง ว่าทางอีสานเฮาฝนตกคือกันบ่พี่น้องเอ้ย น้ำท่วมเลยพี่น้องเอ้ย น้ำท่วมหมดพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่าวทอง ขบอมบางพี่น้องก็ได้เอาถุงมาสุก ถึงอายฝนบ่ได้เป็นหวัดพี่น้องเออ โอ้ยฟ้าดังได้ยินบ่พี่น้อง อู้ฝนตกหนักหาเนาะพี่น้อง ทั้งฟ้าดีแต่บ่ลมแห้งมาไหนพี่น้องลมก็ลมธรรมดาเห็นบ่ อ้าวโอ้ อ่า ฝนตกหนักเลยพี่น้องเด้ออยู่กรุงเทพเด้อเขตพระรามสองพี่น้องเอ้ย เป็นใจพี่น้องอยู่ต่างจังหวัดเฮา ฝนตกคือกันบ่พี่น้องเอ้ย บ่าวทองอัปเดตอยู่กรุงเทพโอ้ยฝนตกหนักเลยพี่น้องเอ้ยสองมื้อนะมื้อวานนี่ก็ครึ้มตกน้อยหนึ่งมื้อนี้ตกหนักเลยพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู้ผู้สุคนมาพบกับบ่าวทองพากินพาเที่ยวพี่น้อง ซึ่งคลิปนี้สืบต่อจากคลิปมื้อวานเด้อพี่น้องเด้อ มื้อวานนี่บ่าวทองถ่ายคลิป ออกกำลังกายดอตะกร้อ อยู่ๆกับฝนตกทั้งฝนทั้งลมพี่น้องช่วงสุดท้ายบ่าวทองบ่ได้ กล่าวขอบคุณเด้อว่าปิดคลิปให้พี่น้องเด้อพี่น้องเด้อ ก็เด้อมาใส่คลิปต่อจากนี่ละ มื้อนี้ละ บ่าวทองก็สิ ขอขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามบ่าวทองตลอดมาพี่น้องเด้อ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองในเด้อ สุดท้ายนี้ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคน จง สุขภาพแข็งแรงเด้อ อย่าเจ็บและอย่าจนเด้อ สวัสดีครับ